แฟนคลับ Official
เฮ้ยวันนี้เรียนโรงเรียนนินจาวันแรกเว้ยไปว้าวเรียนโรงเรียนกันเถอะอะ
เอ้ยไอ้หนู
เออ เฮ้ผมยังไม่มีค่าเช่าครับคุณยาย ผมไปแล้วผมไม่รู้ไปแล้วคุณยาย
ไอ้หนูไม่ใช่กลับมาก่อน
อะไรอะคุณยาย
ยายจะถามว่าวันนี้ไปเรียนวันแรกใช่ไหม
ผม ใช่ครับผมไปเรียนโรงเรียนนินจาวันแรกครับผม
อ๋อ นี่ยายชวนมากินข้าวด้วยกัน
โอ้ดีเลยครับผมไม่มีตังค์นะครับคุณยายต้องเลี้ยงผมนะ
อ๋อ เออเออเดี๋ยวยายทำอาหารให้
โอเคเยี่ยมมากครับคุณยายผมจะรอนะครับอย่านานนะเดี๋ยวผมสายเร็วๆด้วยล่ะ
เออรู้แล้วรู้แล้วเออเดี๋ยวไงเดี๋ยวยายฝากหลานยายด้วยนะ
หลานยายเหรอคนนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ อืม ใช่เลยคนเนี้ยแหละเดี๋ยวยายฝากด้วย
อ๋อเออหวัดดีเออเรียนโรงเรียนนี้เหรอโรงเรียนนินจาเหมือนกันใช่ไหม อ่าเป็นใบ้เหรอชื่ออะไรทำไมหัวนายเป็นอย่างนั้นน่ะทำไมหัวนายมีสีอย่างนั้นด้วยแล้วทำไมนายพูดไม่ได้ ทำไมตานายเปลี่ยนสีนายมีเนตรเหรอนายเป็นอะไรอ่ะทำไมนายไม่พูดเลยวะ
ถาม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 ไปเรียนแล้วเพื่อนสายแล้ว
เฮ้ยโอเคได้เลยเพื่อน
เออไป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 
ไป
อ่ะ กูก็นึกว่าเป็นใบ
นี่อาหารเสร็จแล้วอ้าวแล้วหลานยายไปไหนแล้วลูก
มันไปมันขโมยไปแล้วครับผมไม่รู้เหมือนกันครับผมก็
อ้าว อันนี้นี่
อ่ะ
อ่า
มากินด้วยกันไหมครับทำไมหลานยายไม่พูดกับผมเลยอะ ใบ้เหรอ
อืมเขาขี้อายอ่ะลูกเขาไม่ค่อยพูดกับคนแปลกหน้าอะไรนะ
นี่ขี้ โอ้โหเมื่อกี้เพื่อนมานี่พูดเต็มที่เลยนะ เอากินกินกิน
อืมปกติของเขาแหละอืม
โอเคครับกินกินกินครับกินสิครับกิน ว้าวที่นี่สินะโรงเรียนของนินจา โอ้ฉันว่า
เฮ้ยพูดมากกว่าน่ารำคาญ
นี่นายหมายความว่าไงวะ
เฮ้ย น่ารำคาญ
เอ้า อะไรวะเนี่ยยังไม่ทันจะเข้าเรียนเลยเจอศัตรูเลยเหรอเนี่ยแม่งเมื่อกี้ก็ไม่พูดแต่กูเมื่อกี้อันนี้ก็มาอะไรวะเนี่ย โอ้ย แม่งเอ้ยคิดถูกคิดผิดเนี่ยมันเรียนโรงเรียนนี้เนี่ยเจอแต่คนแปลกๆ
อ่าอะไรนะครับมีลูกของท่านที่สี่กับตระกูลอุจิวะด้วยเหรอ
ใช่ ก่อนนะ เดี๋ยวฉันดูแลสองคนนั้นให้เอง ถ้าเขาสอบเกนินน่ะนะ
อ่าครับถึงเวลาที่ผมต้องไปสอนแล้วผมไปก่อนนะ
อืม
ห้องไหนนะ เอ้ย อ๋อสีแดงนี่แหละห้องนี้แหละ โอ้ ไอหมอนั่นอยู่ห้องเดียวกับเราด้วยเหรอเนี่ย มันจะเป็นใบตลอดก็ไม่ได้นะ หวังว่าไอ้นั่นคงไม่อยู่ห้องเดียวกับเราหรอกมั้ง หาที่นั่งก่อนดีกว่าอุ๊ย เอ้ยเธอชื่ออะไรอะเรานั่งด้วยได้ไหมอะเราไม่มีที่นั่งอะเธอ
โอ้เกะกะว่ะ น่ารำคาญ
มันอยู่ห้องเดียวกับเราด้วยเหรอเนี่ย บ้าเฮ้ย
อืม
ฮัลโหลชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อบอยทำไม
อ๋อแล้วบ้านอยู่แถวไหนหรอ
หนวกหูหน้า
อะไรวะทำไม
เอ้า
มันคุยด้วยกันทำไมมันไม่คุยกับเราวะ
โอเคโอเค
เอาเงียบเงียบหน่อยเงียบเงียบหน่อยนั่งที่ได้เวลาเรียนแล้ว
ครับครับครับนั่งก็ได้ครับไม่นั่งกับไอ้หมอนี่เลยเนี่ย เฮ้ย
เอาล่ะทุกคนเก็บในพวกสมุดที่อยู่บนหน้าไว้ใต้โต๊ะก่อนเลย
โอเคครับอาจารย์
ครับ
แวบ เก็บไว้ในนี้ก็ได้
เก็บเก็บเก็บ
ครับผม
มา พร้อมกันยัง
พร้อมครับ
ผมแล้วครับผม
มามามาโอเค อาจารย์ขอแนะนำตัวก่อนอาจารย์ชื่อสกายนะ
ชื่ออะไรนะครับผมได้ยินไม่ชัด
ตอนนี้จะ อาจารย์ชื่อสกายจะมาเป็น
อาจารย์สกายอ๋อ
คนดูแลพวกเธอ
อ๋อ
และเนี่ยที่นี่เธอรู้ใช่ไหมว่ามันคือโรงเรียนนินจา
ใช่ครับ
มันจะไม่เหมือนโรงเรียนอื่น
รู้ครับรู้ครับ
ใช่รู้ครับผม
ๆเพราะฉะนั้นอ่ะ
ไม่
รู้ครับ
เพราะงั้นทุกคนนะต้องมีความอดทนมากกว่าเด็กเด็กๆคนอื่น
โอ้สบายอยู่แล้วอาจารย์แต่เดี๋ยวนะโรงเรียนเราจะเป็นนินจาได้จริงๆเหรอครับครู
เดี๋ยวนายเรียนไปเรื่อยๆเดี๋ยวนายก็รู้เอง
อ๋อ ครับ
อืมโอเคเดี๋ยวครูจะให้แนะนำตัวกันนะ อืมเริ่มคนนี้เริ่มเลย
โอเคครับ
ไอหมอนี่
ผมชื่อไทม์ครับผม
อืม
ครับผม
โอเคคนต่อไป
ครับ TOATGUN ครับ
ต่อไปเรื่อยๆเลย
ชื่ออะไรนะ พูดไม่
ขออีกรอบนึงสิ
ฮะโทษครับ TOASTKUN ครับ
ก็พูดมาเป็นชื่อสิว่าโถอย่าก็ต่อยให้เลยเฮ้ย
อ่าคนต่อไป
ใจเย็นหนุ่มใจเย็นใจเย็นเพื่อนผม
เอ้ย
เฮ้ย
ใจเย็น
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆไปเรียงไปเรื่อยๆเลยเรียงไปเรื่อยๆเลย
เฮ้ย
อ่าครับผมชื่อทีครับผม
ทีเหรอ
ดี
ตีก็ได้ครับเรียกทีละตีก็ได้ครับผม
อืมชื่อซากุระนะ
ซากุระ
ชื่อบอยเอง
เฮ้ยไอ้นี่มันขี้เก๊กจังวะ สวัสดีครับผมชื่อดีมนะครับผมชื่อดีมใช่สวัสดีครับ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 
อืม
เออผมชื่อซอยครับ
ไอ้นี่มัน หน้ามันแปลก
ชื่อฮินาตะค่ะ
อืม
ชื่อก้าวครับ
โอ้ ทำไมมันดูลึกลับจังวะ
ชื่อแทนครับ
เทน
สวัสดีครับผมชื่อวินครับ
เออโอเค
โอเค
เอ้ยเดี๋ยวนะหายไปไหนคนหนึ่งเนี่ย
อ่ามันลาป่วยครับ
อ๋อโอ้โหตั้งแต่วันแรกเลยเนาะ
ใช่ครับมันขี้เกียจครับ
โอเค เนี่ยตอนแรกอาจารย์ก็ว่าจะสุ่มจับกลุ่มแต่ ทั้งมันแล้วกัน เดี๋ยวให้ที่นั่งเป็นแถวกันเนี่ยสามคนเนี่ยไปจับกลุ่มกันเลย
ฮะ
สองคนนั้นอะเอาสองคนข้างหน้า
เดี๋ยวอะไรนะครู
ได้ครับ
อะไรเนี่ย
จารย์
ทำไมผมต้องอยู่กับไอ้งั่งนี่ด้วยอะทำไมผมต้องอยู่กับไอ้งั่งนี่ด้วย ผมไม่เข้าใจเลย
แล้วคิดว่าฉันอยากอยู่กับนายเหรอฮะ
ผมก็
ใจเย็นๆนะ
ฉันก็ไม่อยากอยู่กับนายหรอกปะโถเฮ้ยขอแค่มีซากุระอยู่ก็ดีแล้วไม่อยากอยู่กับนายเลยปะโถเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
โอเคใจเย็นๆใจเย็น
ปะโถต้องอยู่กับไอ้งั่งนี่ด้วยวะ
เออนะเอานะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปด้วยดี เดี๋ยวทุกคนตามมาเดี๋ยวครูจะพาไปวิชาแรก
วิชาแรก วิชาแรกไม่ได้เรียนที่นี่เหรอ แบบปฏิบัติเหรอ โอเค
ใช่ฮะ
ไปกันเถอะ
โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนภาคปฏิบัติ เออเรียนภาคปฏิบัติอาจารย์ขอโทษนะ
อ๋อ
นั่นก็คือการปาดาวกระจาย
อืม น่าสนครับครู
ซึ่ง เรามีอาจารย์อีกคนหนึ่งคือบอม
สวัสดีครับอาจารย์บอม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค นะเขาจะมาเป็นคนช่วยสอน ดังนั้น ทุกคนมาหยิบดาวกระจายในนี้ไปคนละ6 อัน
คนละ6 อันเหรอครับ ได้เลยครับผม
ใช่
โอ้ว้าว
โอ้โห ซากุระสนใจไหม นี่มีเหมือนกัน นี่ไปฝึกด้วยกันไหมไปไหมไปไหมไปไหม
ครับผมก็
ไปอ่ะจะไปกับ
นักเรียนนะครับ
โอ้ยไปกับซาสึกิไอ้งั่งนี่มันดีตรงไหนเนี่ยไอ้หน้าจืดนี่มันดีตรงไหนเนี่ยโอ้ย
แล้วเป็นอะไรเนี่ยรำคาญแล้วเนี่ย
ยี่จะเอาไหมล่ะ
อาจารย์
เอาเงียบๆหน่อยเงียบๆหน่อยเงียบๆหน่อย ยังเรียนอยู่ยังเรียนอยู่
ฟังอาจารย์ครับฟังอาจารย์ครับ
ฝากไว้ก่อนนะ
ฟังครับฟัง
ไอ้หน้าจืด
ก็นะครับอาจารย์จะให้นักเรียนทำตามอาจารย์นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะสาธิตให้ดูนะครับผมก็คือการปากระจายเนี่ยปาดาวกระจายเนี่ยเราต้องปาให้โดนไม้เนี่ยไม้นี้นะครับผม
ครับ ว้าว
นะครับ
โอ้โหสุดยอด
ทำไมอาจารย์สุดยอดจังเลยครับ โอ้
อ๋อก็เดี๋ยวนักเรียนก็จะได้ฝึกในการปาดาวกระจายแบบนี้นะครับ
ว้าว
ก็เดี๋ยว ครูจะให้นักเรียนไปแยกกันฝึกแล้วเดี๋ยวเรียกมาทีละกลุ่มนะครับผมก็
โอเคครับ
แยกย้ายได้ครับแยกย้ายได้
โอเคไปกันเถอะซากุระตามฉันมาเดี๋ยวฉันจะพาไปไม่ต้องไปยุ่งกับไอ้หน้าจืดหรอกมานี่ซากุระมานี่ดีกว่า
หายครับ
ซากุระนี่อย่าไปยุ่งกับไอ้หน้าจืดเลยนะมานี่ดีกว่าซากุระนี่ตรงนี้ดีกว่ามาตรงนี้สิ
นายเป็นอะไรเนี่ยรำคาญนะฉันด้วยไปฝึก
ก็นี่ฉันก็จะฝึกเหมือนกันจะเอาไหมฮึ
โอ้
ยโชว์กระจอกเลยอ่ะเฮ้ย
โคตรจอกอ่ะดูของฉันดูของฉัน
อ่ะ
เอ๊ะ
โอ้กระจอกเหมือนกันอ่ะ
โอ้ได้ที่หนึ่งหวา นี่ดูของจริงดูของจริง อุ้ย
ไหนจัดดิ
โอ้โห
ไม่ตรงนะไม่ตรงอีกรอบ
อันนี้นี่ ปึ๊บนี่
โอ้กระจอกอ่ะ
เฮ้ยมัน นิดเดียวเอง
คนนี้อีกคนจัดดิคนนี้
เฮ้ยไม่เห็นสุดเลยเนี่ยดู
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เฮ้ยเอาเฮ้ย
เนี่ยไม่โดนแล้วเนี่ย
วะพวกนายดูนี่ดูนี่
พังใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กลุ่มนี้เนี่ย
สวัสดีครับ
ขอดูหน่อยดิมาตามมา
เดี๋ยว
ชิบหายแล้ว ไงดีวะ
ครูใจ
ชิบหายแล้วไงแทนเอาไงดี
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ตาย
เหมือนก็มี
ตามมา
ไม่ตามใช่ไหมครู เอาผมปวดฉี่ครูเอาหนึ่ง
มานี่อย่าเบี้ยวมานี่
มาก่อน
มาก็มาโอ้ยเรียกทำไม
มัดไข่ไว้ก่อนมัดไข่ไว้ก่อน
โอ้
เฮ้ยหมอนั่นมันดีตรงไหนวะ ซากุระถึงได้ชอบเนี่ย โอ้โห ยอม
เฮ้ยทำยังไงอะสอนเราบ้างดิ
โอ้โห
น่ารำคาญ
อะไรกันให้ตายเถอะไอหมอนี่อะไรกันครูสกายเพิ่งสอนไปเมื่อกี้5 นาทีผ่านไปมันทำได้แล้วเหรอวะเนี่ยอะไรวะโถ่ย
นี่ตายละ ชื่อดีมใช่ไหม
อ๋อใช่เธอชื่อฮินาตะใช่ไหมใช่ไหม
อืม ใช่
อ๋อ
แล้วฝึกเป็นไงบ้างเหรอ
อ๋อก็
เนี่ยตากลับมาได้แล้วเจ้านำมาคนละทีมกับเรานะเฮ้ย
ถึงจะคนละกลุ่มก็ซ้อมด้วยกันได้นี่
คนละกลุ่มก็จริงแต่เราคิดว่ามันฉันไม่ชอบขี้หน้ามันอ่ะ
เอ้า
งั้นเราไปก่อนนะ
โอเค ไอ้เจ้าหมอนั่นมันเจ๋งมาจากไหนวะถึงได้กล้าพูดแบบนั้นเนี่ย สักวันนะต้องล้มแกให้ได้
นี่นายน่ะ ยืนภาพคนเดียวอีกนาน ฉันกับซากุระฝึกได้แล้วนะ
ฮะอะไรนะฝึกได้แล้วเหรอ
รีบไปฝึกเร็วสิ
เริ่มมันตัวถ่วงได้แล้วรีบๆไปฝึกไป
เฮ้ยนายพูดอย่างนี้จะมากเกินไปแล้วนะไอ้หน้าจืด ฮะ
เอาหน้าจืดแล้วมันหนักหัวนายเหรอ
เอ้าลองสักหน่อยไหมล่ะจะลองสักหน่อยไหมล่ะเฮ้ยมาสิเอากระดาวกระจายมาสิมา
อยู่ที่เดิมแล้วเธออยู่เป็นประจำฉันเข้าใจว่าเธอยังไม่ต้องการฉันได้แค่รอได้แค่เฝ้าไม่ได้ขอฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะรักได้แค่คอยอยู่ที่เดิมแล้วเธออยู่เป็นประจำฉันเข้าใจว่าเธอยังไม่ต้องการเธอมีหวานใจแล้วฉัน